เขาเป็นแฟนกันจริงเหรอเขาคบกันจริงไหม <laughs> ถ้าเราเป็นแฟนคลับด้อม BJYX หรือว่าเป็นแฟนคลับป๋อจ้านเนี่ยนะคะ เราจะรู้ได้เองค่ะ เพราะว่าการให้ข้อมูลอะไรไปบางทีมันจะไปส่งผลกระทบต่อบุคคลนั้นๆนะคะ เหตุผลที่แอดพยายามหลีกเลี่ยงคำถามนี้มาโดยตลอด หลายๆ คนอาจจะหลีกเลี่ยงเหมือนกันนะคะ คนที่เป็นด้อม เหตุผลก็มีอยู่ว่า ถ้ามีคนสองคนถามคำถามแอดว่าเขาคบกันจริงเหรอ แล้วแอดตอบไปว่าใช่เขาคบกัน รู้ไหมคะว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ มันจะเกิดเอฟเฟกต์ที่ดีและไม่ดีเกิดขึ้นต่อบุคคลที่ถามค่ะ คนที่หนึ่งนะคะ เขาได้รับเอฟเฟกต์ที่ดีค่ะ เขาจะมีความสุขมาก เมื่อเขาได้รับรู้ความจริงหรือรับรู้ข่าวสารอะไรต่างๆ เขาอาจจะไม่ใช่แฟนคลับหรือเป็นแฟนคลับก็ตามนะคะ ผลพันธ์เนี่ยก็คือออกมาดี ส่วนคนที่2เอฟเฟกต์จะตีเข้าตัวเขาเองค่ะ เมื่อเขาได้รับรู้เนี่ยสิ่งที่เราพูดไปเนี่ยมันจะทำให้ภาพจำของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปเลยค่ะ เขาอาจจะไม่ happy เขาอาจจะแบบไม่ใช่ด้อมไม่ใช่แฟนคลับนะคะ เฉพาะบางคนนะคะ นางเอกไม่สวยเลย พระเอกสวยกว่า พระเอกหล่อนะ แต่มีสามีแล้ว เล่นกับผู้หญิงไม่อินเลยอะทำไมไม่เป็นหวังอี้ป๋อ เอาหวังอี้ป๋อมาเล่น